สั่งทำเคาน์เตอร์จะดีไหม ถ้าเราเห็นแบบงานเป็นภาพสามมิติก่อนผลิต แบบงานชัดเจนไม่มีผิดพลาดตรงตามความต้องการแน่นอน ต้องการทำเคาน์เตอร์ คิดแบบไม่ออกใช่ไหม ไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไป เราออกแบบให้ฟรี ออกแบบเคาน์เตอร์เป็นภาพสามมิติเห็นภาพรอบตัว 360 องศา แนะนำการจัดวางเครื่องอุปกรณ์ตามลักษณะการใช้งานของท่าน เห็นภาพชัดเจนทั้งด้านหน้าและทั้งด้านหน้าบาน วางแผนเรื่องระบบปลั๊กไฟและต่อท่อน้ำดีน้ำทิ้ง เจาะรูซ่อนระบบน้ำและปลั๊กไฟไม่ให้พาดเกะกะกลางร้าน ออกแบบชั้นช่องวางเบเกอรี่ ฝังในตัวเคาน์เตอร์ ประหยัดพื้นที่ สวยงามดูดีมีดีไซน์ ออกแบบเคาน์เตอร์ตามพื้นที่ร้านของท่าน สวยงามจบครบทุกฟังก์ชันในชุดเดียว ส่งขนาดร้านและแจ้งวัตถุประสงค์ในการใช้งานได้เลย ฟรีไม่มีค่าออกแบบ
Wow.
บริการดีๆแบบนี้มีที่ Blue Mountain Coffee เท่านั้น